ขยับมาดูที่ความมั่นคงด้านไซเบอร์กันบ้างครับเดี๋ยวนี้การต่อสู้ทางโลกไซเบอร์ต้องใช้กองทัพเข้ามาช่วย
โอ้ต้องเยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะบรรดาผู้ก่อการร้ายก็ใช้ไซเบอร์เหมือนกันในการเข้ามาเป็นเครือข่ายของเขา
กับ กับเมื่อก่อนนี้อาจจะต่อสู้กันทางบกแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาต่อสู้กันทางอากาศอากาศที่ว่าคือผ่านตัวของ
ค่ะ
Wi-Fi ตัวของระบบที่มันลอยอยู่ในอากาศแบบนี้นะฮะกองทัพวันนี้ครับนั่งประชุมกันร่างเป็นยุทธศาสตร์ไซเบอร์ปกป้องประเทศขึ้นมาครับมีพลเอกประวิตร
อืม ค่ะ
วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่งเป็นประธานในการประชุมครับพอหลังประชุมเสร็จนะครับพลตรีคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมแถลงบอกว่าวันนี้ที่ประชุมเห็นชอบร่างยุทธศาสตร์ไซเบอร์เพื่อป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมพ.ศ. 2558 ครับโดยอ้างถึงความจำเป็นนะว่าปัจจุบันเรามีภัยคุกคามด้านไซเบอร์กระทบต่อความมั่นคงของชาติครับและตัวของไซเบอร์เอง โลกออนไลน์เหล่านี้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางทหารของหลายประเทศเพื่อชิงความได้เปรียบครับนอกจากนี้ยังถูกสร้างเป็นเครื่องมือสำหรับก่อความไม่สงบบางทีก็ปลุกระดมใช้ตัวของโซเชียลมีเดียใช้คลิปใน YouTube ปลุกระดมดังนั้นกระทรวงกลาโหมมีความจำเป็นครับต้องดำเนินการและมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีเอกภาพและมีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงก็เลยจัดเป็นร่างยุทธศาสตร์ขึ้นมา ก็จะเสริมสร้างศักยภาพด้านไซเบอร์ให้เป็นเครื่องมือด้านการปฏิบัติการทางทหารเพิ่มมิติภารกิจของกระทรวงกลาโหมเพิ่มขึ้นฮะทำให้เราเนี่ยมีเสรีภาพในการใช้ประโยชน์คือหมายถึงว่าเวลาจะใช้เนี่ยเราต้องมีเสรีภาพในการใช้ด้วยแต่ว่าเราจะไปจำกัดเสรีภาพของคนที่จะมาคุกคามหรือว่าเป็นภัยที่จะเข้ามาแทรกแซงบ้านเรา
ดังนั้นเราไปดูรายละเอียดนะคะในยุทธศาสตร์ไซเบอร์เพื่อการป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมกันหน่อยค่ะว่ามีสาระสำคัญอะไรบ้างและอะไรที่บรรจุอยู่ในนั้นนะคะแน่นอนค่ะเรื่องการป้องกันค่ะตรงนี้กำหนดนะคะให้มีหน่วยงานกลางทำหน้าที่ประสานงานเชื่อมต่อระหว่างการปฏิบัติงานร่วมกันในระดับนโยบายความมั่นคงเพื่อดูแลความปลอดภัยระดับชาติไปสู่กระทรวงกลาโหมรวมทั้งการพัฒนาความร่วมมือระหว่างมิตรประเทศนะคะอันดับ2ค่ะคือการป้องปราบจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังคุกคามจากไซเบอร์ซึ่งจะมีการดำเนินการเชิงรุกเพื่อต่อต้านนะคะฝ่ายที่เข้ามาแทรกแซงค่ะข้อ3นะคะคือการผนึกกำลังค่ะตรงนี้จะเพิ่มมาตรการนะคะแล้วก็ขีดความสามารถในการผนึกกำลังไซเบอร์ให้เป็นการปฏิบัติการระดับชาติรวมถึงเตรียมรับหน้าที่จากหน่วยงานเมื่อประเทศอยู่ในภาวะวิกฤตเขาบอกว่าตอนนี้หลังจากทำแผนแม่บทไซเบอร์แล้วก็ยังมีแผนปฏิบัติการระดับหน่วยงานย่อยๆลงไปอีกนะคะซึ่งคนที่จะรับเป็นคนดูแลก็น่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมแล้วค่ะ
ก็ ไม่รู้ว่าภารกิจแรกทำอะไรบ้างแต่เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ควรทำก็คือว่า
ค่ะ
พวกแฮกเกอร์ทั้งหลาย
อ๋อค่ะ
ที่เข้ามาโจมตี website ของทางการ
ค่ะ
แป๊บเดียวฮะล่มง่ายมาก
ค่ะ
ระบบป้องกันของ website ราชการโอ้ทำไมมันอ่อนแอขนาดนี้
เขาง่ายมากอาจจะตรงนี้แหละค่ะเอาต้องมาล้อมครอบกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการโจมตีกันได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะรวมทั้งอาจจะต้องเข้าไปสืบเรื่องของเหตุการณ์ที่ก่อความไม่สงบอย่างเช่นสามชายแดนจังหวัดภาคใต้ของเราตอนนี้คือปะทุกันแทบจะรายสัปดาห์เลยนะคุณนัท
ฮะ ครับ ครับ ครับ